บ่ได้เบิ่งซื่อ
มาฮอด
เด้นะ
พี่น้องเอ้ย สบายดีเด้อ สบายดีตอน
พอ พอ
จักโมงแล้วพี่น้อง
บ่ บ่ถึงแล้ว
11 โมงครึ่ง
หักคืน หักคืน หักเลยดิ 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 เฮ้ย หักเลยดิ
ไปมันบิดไปทั่วทีปเลยนะ
ได้อยู่
ได้อยู่ แล้วเฮาก็เอาอันนั้นมันเป็นหลัก
แม่น
ว่าสิเอาหยังมันจะ โอ้ เบิ่งมันสิบ่บิดไปทั่วทีปนี่
มันคือภูเขาเชิงประตูเขาสุด
ก็ชึ่งซ้ำ
อ๋อ เชิงแล้ว โอเคแล้ว
ซ้ำนี่ก็โอเคเลยเนาะ
คันเชิงกว่านี้ก็ขึ้นไปเลยแล้วบัดนี้
เอาคนให้มันคนเองเท่านั้นตัว
โอ้ย ซั่นนี่แหละ
โอ้ย ฮอดแล้ว
เออ มา พี่เทน เอามา มา อาลี คนลงเลย คนลง
ตะกี้น่ะอยู่นำกันนั่นบ่ได้เป็นหยัง บ่ได้แม่มาเลย
โอ้ย สบายดี
สบายดีพี่น้องนี่
สบายดี
นี่ มานำกันเบิดบ่นี่นะ
เบิด
คนหน้ามาแทน คนหน้ามา
เทนปิด ปิดแน่ ปิดแน่ข้างนี้ แม่น ใช้ลูก เอื้อย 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 ยกของ ลูกยกของ เข้ามา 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 กลับมาหอบมาหุ้งนี่เด้
นอนบ่นี่ อ้าวนอนลงมาประตูสิเลย เลี้ยวหาบาดนี้ แล้วประเทศอยู่แท้บาดนี้ ฮะ ประเทศอยู่แท้เลย
ขึ้นเถียงโลดโตบักหุ่งนั่นเนย มันหนักกับบ่ย่อ เออ แม่นเบิด เป็นพวกอันของใส่นะ ไว้เถียงโลดปู เออ โอ้ มีน้อยก็เก่งอะลี
ตัวได้ของใส่กระป๋องขึ้นเทิงเที่ยง ตั้งได้ใช่ไหมน่ะ
เออเอาขึ้นเที่ยง เอาไปเอาไปเอาไป
เหี่ยวแล้ว
ข้าวปุ้นน้ำได้ซื้อข้าวปุ้นตำซั่ว
เดี๋ยวมันเหี่ยวตะก่อนให้กับบ่จ้า
ใช่ใช่ใช่ มาหาอ้ายปะ มันนักเติบได้ปูเขาบ่ย่อลงค่ะว่ะ
อันนี้อ่ะคือเที่ยงบ่แม่น
เออขึ้นเทียง เทียงเบิด เออ เออ เนยมันสิตกเนย เอาไว้เทียงลูกเอาไว้เทียงขึ้นเทียงลูก
นี่ร้อยอ่ะ
เนย อย่าพอพาโยกลูกให้ลุง ให้ปูไปเอา
มาแล้วลุงเอาลูกหลานมาลุงเอามา เปล่า เอาสบายดีพี่น้อง
โดยสบายดีพี่ปูตั้งไว้ ตั้งไว้ในนี่รถนี่ ใต้ๆนี่รถเออ
พี่เลี้ยวเบิ่งตั้งพี่ได้เพิ่นน่ะ
บนล่างแต่เกลือบ่
เอามานั่งตั้งนี่ นั่งโลด
เอาเขาในเฮือนก่อนก็ได้เบียร์นะเอาไว้ให้ผู้ครอบครัวอันกิน เออเอาไว้ในเฮือน
ไปไม่จ่อยบ่
ไปรถลูกขึ้นรถในเฮือนลูกโอ้ยสิ
เด้ข้าวปุ้นก็ได้
ตามมาหุงตามข้าวปุ้น
ดำหนักกะโหล
โอ้โห
สบายดี
เออเอา เออ อ่ะนั่งตั้งลูกนั่งตั้ง นั่งตั้ง
อีกสอง
สองอัน
เอาเลยเจอใส่ไหม
เอาออกเอาออก สองอัน
เออแม่ เอานั่งมาเอานั่งนี่มาสิพานั่งนี่มา
เออนั่ง เออ <laughs> แต่งหน่อยบางห้ามโอ้แม่ซื้อมาให้สองอัน
ตามมือเลขยังมาหาบ่เขาเป็นผู้ซื้อเลขมาเลขมา มาเป็นมากับเป็นมานี่แล้วว่ะ
อืม
เลขมาลีโอ้
เออได้รถได้ละ โอ้ยทำในรถกู ทำในรถแต่บุ ขี่ในนอน
หายังมาทูเนยผ่านี่เนยนี่เมา
นี่แค่นี้
เขามาในเฮือนพี่น้องเอ้ยกำลังประกอบตู้เย็น
บอกเป็นดอก
ใช่
ประกอบตู้เย็นปะลุงเอ้ย
ตู้เย็นปะลุง ตู้เย็นมาแต่บ้านแหละตู้เย็นหน่วยนี่กับผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นซื้อให้เนาะ
มาใส่ เอามาไว้ เอาไว้ในนี้มัน ที่ซื้อกระเป๋าใหม่ไหมนะ
ก็มีนะ
เขาใส่เอารถจะได้ใส่ไหมล่ะ รถเจ้า
มีทางสีเขียว
เขาจะเอามาส่ง
เอามือไปเอา โอเคบ่
ขี่บ่ได้ ขี่บ่เป็น
ใช่เนื้ออีกตัวใด ตัวนี้ นะคะประกอบเป็นนมเท้า
ถ้าเขาพากับแล้วเขาพาไปล้างอะไรเนี่ย ล้างสองคน ความผิดก็ยังดีอยู่เลยเนาะ
อืม ก็ดี
เอาไว้ใส่ยังใน ใส่นมใส่เนาะนี่ ใส่นมของทางอื่นเลย มันจะเอาของมาใส่
อืม
ทั้งเทิง ตัวหน่อยมันจะ
ตัวนี้ อืม ตัวนี้ เป็นตัวที่ถ่ายตรงนี้เนาะ
มาเผาอยู่นี่ไอ้เว้ย
อืม
ตัวหน่อยนะ
ตัวนุ่ม
เออ
นี่ยังอันนี้
ที่จะไปยังไหมครับ
มันทิ้งไปยังจะไปเสร็จถึงตัว
เออมันสิแล้วแล้วลูกนี่มันแล้วเลยเด้นี่
อันนี้มันรู้สึก
เอาใส่อยู่ทางสั้นเทิงซะ
ไหน
นี่นี่นี่
ไปใส่ไข่
ใส่ไข่
แล้วเดี๋ยวนี้นั่นน่ะ
มันก็เป็นน้ำแข็ง
บ่ทันได้เสียไพ่ติคนเข้าไปแล้วนะฮะ
เสียบ
เสร็จแล้ว
มันห้ามลิ้นเด้หันเขาเข้าไปแล้วนะ
มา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 
คิดไปแล้วว่าคือไหน
ไปไปไปนี่เอาไปนี่
ไปไป จะได้กับพิษเพิ่นเลยหายแล้ว
ในใบเลยมันก็หอนหอน ถ้ามันทำใบ
เอ้ย มามามา เอาบ่ได้เด้อลูก
แต่แม่เจ้าบ่มาเจ้าบ่เห็นดื้อเด้
บ่ดื้อบ่หยัง
ว่ากินไปก็อยู่
ให้นอนอยู่ก็นอน
อืม
เป็นแพงกันแล้วมานอนก็มานอนเฮียงข้างเฮ้ย
ก็อยู่
เฮ้ยไปว่าแล้วได้แล้วพ่อ
เห็นแม่ก็เห็นแม่นั่นนี่ได้จังหวะ เขาไปเห็น
นี่ก็ฮอกอยู่บ่
อืม
เฮ้ยไปก็
ใช้ลูกล่ะ
บ่เห็นแม่มาเปลี่ยนไปเลย
อยากได้ยัง
ได้ยัง
เฮ้ยอยากได้ตัวใด
ไปมึงดูแม่ซื้อมาไว้
อยากได้ตัวใด
เลยพอกันกิน มันซื้อมาใหม่แต่
จ้ะ
ไปอยากย่างก็ย่าง จีก็จี
โย
ถ้วยบ่วงเอาออกแม่เอาไปไว้ล่าง
เอ้ยไม้อยู่บ่เฮ้ยไม้เป็นหยัง
บ่เขาจืออยู่ของเฮาน่ะ
อยู่บ่
อืมจือถ้วยนี่ ใส่ต้มใส่แกง จานน้อย ได้มืองานน่ะเอาแบบ
มีดนะ จานน้อยเพนละจังล่างเป็นหยัง
ทุกอย่างก็เอาออกมาใส่น้ำ จอง
อันทงนี่น้อยซื้ออยู่ค่ะ
ทุงแบบไหน
เอาไปเด้อมีดนะเด้อ
โอ้ยลูกแม่มีดเด้ โอ้ยอยากไม่ยาก
เอานี่มากินนี่เอานี่เอานี่
กินน้ำลูกสาวกินน้ำลูกสาว
นี่กินน้ำนี่เอานี่นี่
โอ้ย
เก่งใจ
อือ
ไก่เจ้านี่ดื้อหลาย
ใช่ตัวนั้นโอ้มันบ่พอจะเอาไปบ่
เห็ดหยังเนาะทั้งครัว
อัน ตำบักหุ่ง
ทำโดย
มันบ่ได้ถึงพลังเนาะ ซื้อน้ำซื้อมานะหากันยังมีอยู่
อืม อิ่มแล้ว
น้ำบ่ซื้อแกงใหญ่เนาะ
แกงไง
ซื้อหมูน่ะ เอาเครื่องสำคัญเป็นหนึ่งเนาะเอาแกงลงแกงนี้ พุ่งไปสินะคือน้ำนะ
อืมห่านเสือโคร่งก็มี
มาซื้อเอามาใส่มาเห็ด เฮาเห็ดน้ำเอาหยังเนาะน้ำออกสบายเลย
อืม
อืม
ควรน้ำสบาย
อืม
อ้าวกินของกิน แม่เสียบายลูกแม่เสียบายมาย่าง
มีอันยังก็ไม่แต่อยากมา
อืมน้ำมัมมา น้ำอย่างเดียว
มากินน้ำเลยมะโอ้ยอยากกินเด้ บ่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  กินเถอะเจ้า กินเลยเด้อ
ผ้าขาวอีกบ่ใส่ผ้าขาวเนี่ยเขาอ่ะ
เออใช่ใช่
อืม อาหารเทียง
สิ ตาแสบเลย
หอมขนาดเนาะอื่นๆอยู่
ใช่เลยพี่น้อง
เออ
ชิมดูพี่ พ่อยัง จองทนอ่าง
อืม
จะว่าอยู่
จาง อืม
สมหวานเด้
หืมพอดีบ่
สมหวานได้พอดีบ่ สม
บ่สมบ่
บ่สมบ่หวาน
บ่สมบ่หวานนะคะ
แก้วนี่เว้ย แม่น
พอดีกู
แข็งนะเฮ้ย
สวัสดีครับ ทูจ้า
โอ้ยเบิ่งสิว่ามีดมาลอกให้นี่
อืม
ธรรมดาเด้อ นัวเด้อ
มาแน่มีดนะ
กินนัวเด้อเฮ้ย
อยากกินมันนี่
ขนมปิดบ่ล่ะจังซื้อถุงยางใส่มาใส่เนาะ
นั่นแหละกูซื้อถุงยางน้อยนะ
อืม
มาใส่ที่เขาเห็ดนะ
มื้อแลงก่อน มื้อแลงเข้าไปจึงไปซื้อเอา
หักมีกูเห็นอยู่ในเฮือนนั่นถุงมันหักแข็งแบบเป็นแข็งถุงหน่อยแต่ฝ่ามือ
คือกี้เขามีอยู่ใส่แนวใส่น่ะมันหักน้อยเนาะ
เขาก็ใส่ทำนั่นแหละเว้ย แต่ถุงสามนิ้วนี่พอดีใส่
ซื้อมาแจกให้เด็กน้อยกินพี่น้องมื้องาน มาห้ามยังมามามามือจะกินลูก อืม
กินบ่ได้ลูกกินบ่ได้ ตัวขนาด
กำลัง
อืม
บ่แม่นนะกินลูก
กระเทียมมักนาวมักพริกเออครบได้ละมักเล่นก็มีอยู่
ก็ใส่ดอกเห็นปลาเนี่ย
อืมได้ซื้อมาเผื่อไว้
เขาปุ้นสิบ่ตกซะละบ่หั่น
เบิดแล้วบ่ กระปุ่นไผอยากยุบก็ยุบตู้เย็นตู้นี้ก็เต็มแล้วพี่น้องเอ้ยมีแต่ของ
เอาไปใส่เทิงเขาแล้วบัดนี้
ไว้ถ้าเป็นการเป็นงานแล้วมัน บ่น้อยบ่ใหญ่หรอกเด้
อืม
อันนี้ต้องเตรียม
แม่นห้ามน้อยบ่นี่
อืม
ว่าน้อยเนี่ยมันก็บ่ได้น้อยได้
อืม เหลือก็แจกจ่ายพ่อพี่น้องหั้นแหละกิน
ฉันเฮาได้เฮ็ดเลย
น่ะ
ฉันเฮาได้เฮ็ดเลย
จัดการพี่น้องกินกับว่ามันเหลือสิว่าหยัง
แม่นค่ะมัน
แล้ว
ขอแค่มันผ่านไปด้วยดี ขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อพี่น้องเด้
แล้วเลย
อพ้อกันคลิป
สวัสดีพี่น้อง
จานเฮ้ย
หน้า